นำเสนอรถกระบะมือสองให้ท่านได้จับจองกันเหมือนทุกวันนะคะ ซึ่งรถกระบะคันนี้นะคะ อีซูซุ ดีแมค ค่ะ รถกระบะมือสองปี ศูนย์เจ็ด เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี เอส แอล เอ็กซ์ ดีเซล นะคะ รถขับขี่วิ่งได้ปกติใช้งานได้สะดวกค่ะทุกท่าน สภาพสวยจบในราคาย่อมเยานะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้เป็นราคาเงินสดค่ะทุกท่าน รถยนต์ตัวท็อประบบไฟฟ้านะคะ รถสวยขับดีพร้อมใช้งานทุกระบบค่ะ ไม่ต้องไปเก็บงานหรือว่าซ่อมก่อนใช้นะคะ ซื้อไปขับกลับได้สบายเลยค่ะ ในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถมือสองเกียร์ธรรมดา ภายในกว้างๆ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยเป็น power เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ รถปี ศูนย์เจ็ด ค่ะทุกท่าน พิกัดนัดดูรถแถวกรุงเทพมหานครสาธุประดิษฐ์ สี่สิบเก้า สนใจโทรคุยสอบถามหรือนัดดูรถนะคะ ติดต่อสายตรงด้วยตนเองตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย อย่าลืมนัดล่วงหน้ากันด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกทั้งสองฝ่าย แอดมินไม่ใช่ผู้ขายนะคะ เพียงนำเสนอให้ชมกับข้อมูลเบื้องต้นกันเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ